สวัสดีค่ะ มายจะมาแนะนำรองพื้นคอสเลอร์ ตัวนี้เขาบางเบาแต่ปกปิดดีเยี่ยม เขามีมา 3 สี เป็นเฉดที่เหมาะกับคนไทยที่สุด ตัวนี้เขากันน้ำกันเหงื่อ หน้าไม่เยิ้ม ไม่ติดแมส มายใช้เบอร์ 1 เนื้อรองพื้นเป็นเนื้อไหมบางเบา เกลี่ยง่าย ไม่เหนอะ ไม่มีพาราเบน น้ำหอม และแอลกอฮอล์ด้วยนะคะ ดูสิ พรางรอยสิวมายไปเรียบร้อย สีผิวดูสม่ำเสมอ ไม่วอก ไม่เทา ปรับผิวเนียนสวย พร้อมบำรุงผิวสดใส แต่ปลอดภัยมี อย. และเขามีกันแดด SPF 30 PA+++ ด้วยนะ แต่งหน้าเสร็จก็มาล็อกเครื่องสำอางให้ติดทนทั้งวัน ด้วย Coslor Go Getter ให้หน้าฉ่ำวาวดูสวยทันสมัย บำรุงผิวให้ผิวสดชื่น อิ่มน้ำ เพิ่มความกระจ่างใสและช่วยปกป้องผิวจากรังสี UV อีกด้วย หัวสเปรย์พ่นได้ฝอยละเอียดไม่เป็นหยด ทั้งบำรุงและปกป้องแบบปลอดภัยมี อย.